ครับผมนี่ก็เป็นปั้นแรกนะครับผม ครับขอบคุณคุณตาครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมสวัสดีกับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ ทัวร์วันแรกนะครับ เรามาลุ้นกันแล้วก็มาเอาใจช่วยส่งกำลังใจให้กับ คำหมื่นบัวตองนะครับ ผมว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ วันนี้บรรยากาศลมๆนะครับ ลมๆเหมือนจะ เป็นฟ้าเป็นฝนเลยนะครับ ส่วนบัวตองนั้นอยู่คนละซอยนะครับนู่นนะครับ บัวตอง กำลังเดินมานะครับ
จักปีแล้วครับสร้างตัวนี้
สี่สิบปีครับผม ครับบัวตองนู่นบัวตองอยู่ไกลๆนะครับกำลังเดินมา ครับอ่า ให้เลยครับให้เลย ครับตาบนบดีฟังหนึ่งครับผม
ขอจับหน่อยแม่
ครับผมเอาเขามาจับเลยครับผมเดินเขามาจับเลย
แม่แม่ขอจับหน่อยเอาลูกลูกจับดูดิเออนั่นแหละจับดูดิ จับดูดิ
ครับจับได้ครับผม <laughs> รอดได้เด้อรอดต้องจ้างมาเด้อ
อืม จับแม่ช้างดูนี่
เอาให้เลยครับเอายืนให้เลยเอาให้เลย ครับข้าวเหนียวมาแล้วมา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 ไม่ต้องกลัวยางมาเลย เอาหลายนะเพื่อนเนี่ย เก็บเอาเก็บ สมกับกิน ครับถอย ครับเอาให้เลยครับผมให้สำเร็จกินเลย ครับขอบคุณครับ ครับเรามาถึงบัวตองแล้วนะครับผมบัวตองเดิน นำหน้าเจ๊หมื่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ทัวร์ในหมู่บ้านไปเรื่อยรู้สึกว่าจะเงียบนะครับผมรู้สึกว่าจะเงียบไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะครับ มีแต่หมาอยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเท่าไหร่นะครับเงียบมากนะครับ เราก็จะไม่ค่อยได้แยกซอยกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรามีคนขายแค่สองคนนะครับ แล้วทีนี้บ้านก็เงียบๆด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้าน ก็เดินตามกัน นะครับ
เอาลูกเอาหลาน รอดมายังกันหน่อยรอดมาจ้า
บัวตองกลัวอะไรโอ้บัวตองเจอหมา เจอหมา ครับยื่นใส่มือเลยครับคุณพ่อยื่นใส่มือเลย ครับ
ว่ามันเหยียบเป็นเรื่องนะ
เอาจับใส่ง่วงคนเลยพ่อบ่เป็นหยังดอก ครับขอบคุณครับเก็บเอา
มีของดีที่มือนี่
มีอยู่ครับของดีก็มีอยู่พอบ่ท่านมากครับผมรอครับผมเรื่อยๆครับผมเพราะว่าคนน้อยคนบ่หลายครับ ครับขอบคุณครับ ท่านสัตว์ใหญ่ก็ให้ได้โชคใหญ่ๆได้อพอเด้อ
ครับผม
เก็บเอาเก็บ
ของดีมาที่หลังมันบ่
อะไรครับผม
ของดีไหม
ครับของดีมาทีหลังครับเพิ่นเพิ่นเอ่อเพิ่นอยู่ข้างหลังครับ
ข้าหยำด้วย
ค่าหยำอยู่ครับ ครับให้โชคๆมันๆอยู่ดีมีแห้งคุณพ่อ
หลานว่าอยู่หลานไปโรงเรียนหมด
ครับโอ้
ที่ให้มันอยู่ดีมีแห้งอยู่ให้ไปพารอดอยู่
ครับ
ไปโรงเรียนมื้อนี้ก็ได้มันบ่ปิดเทอมมื้อนึงก็ปิด
เนาะแม่นอยู่บ่ทันฮอดปิดพอบ่ทันบ่ทันถึงเวลาปิดครับ
แม่นมื้อนึงก็ปิดแต่นี่มื้อนึงก็บ่ปิดมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนแบบใดแต่นี้นี่เขาเจ้าเฮ็ดจังไดกันซั่นนี่ โอ้เนาะเราจะได้ทำนี่เนาะ
ครับครับผมเจอ คุณยายใจดีนะครับ ผมให้อ้อยนะครับผม ให้อ้อยสองสาวของเรานะครับ เก็บเร็วเก็บ หอบ ให้หมดเลยบ่แม่ อ๋อครับผมขอบคุณครับเก็บเอาเก็บเอาข้ามือเก็บเอาอ้อยเร็ว เก็บ บัวตองห่อไปแล้วนะครับผม นี่ก็เจอคุณแม่ค้าใจดีนะครับให้ข้าวโพด ถุงใหญ่เลยนะครับผมเต็มรถเลยนะครับผม นี่ ข้าวโพดนะครับผมเต็มหน้าจักรยานเลยนะครับข้าวโพด นะครับ มีบรรยากาศในหมู่บ้านลมแรงนะครับผมลมแรง ครับผม เก็บเอาหอบถอย เก็บเอาหักเอาหักเอาถอย ถอยเก็บเอา อยู่สุรินทร์ครับแม่ ครับขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผม ครับให้อ้อยด้วยอยากจะทานช้างด้วยนะครับผม ครับผมให้อายุมั่นคนยืนนะคุณแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรงเอายืนใส่มือเลยแม่ยืนใส่มือเลยครับเก็บสูงเก็บ เก็บเลยเก็บ ขอบคุณครับผมอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนนะแม่เด้อสาธุครับขอบคุณครับมาถึงที่พักแล้วนะครับผม ลมแรงนะครับผมก็เลยต้องทำกับข้าวอยู่บนรถนะครับ ทำกับข้าวหุงข้าวอยู่บนรถนะครับลมแรงนะครับผมลมแรง ทำให้ อ่าเปิดแก๊สนะครับไม่ได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูสองสาวนะครับว่าได้อะไรกินนะครับ เราเดินมาหาบัวตองนะครับผม ร่มไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับผม ร่มไม้ร่มรื่นดีลมก็แรง กับการทำงานวันแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับ วันนี้ ผู้คนก็เงียบๆเงาๆนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับลมแรง แล้วก็ดูร่มไม้ร่มเงา เย็นสบายมากๆเลยนะครับ ผมร่มไม้ร่มเงาแบบนี้ ครับร่มรื่นนะครับ ตัดกิ่งไม้มาให้บัวตองกินนะครับ เป็นไงหนู สนุกไหมได้มาแบบนี้ สนุกไหมลูก คงจะสนุกนะครับ ผมคงจะอารมณ์ดีได้ออกมาเปิดหูเปิดตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หมื่นกัน ว่าอยู่ยังไงนะครับ นี่นะครับคำหมื่นก็อยู่ในร่มไม้นะครับพุ่มไม้เขียวๆนะครับ ผม แม่ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่าครับผม มีใครมองเห็นคำหมื่นหรือเปล่านะครับ นี่ก็ออกมาพักนะครับ ออกมาพัก ให้ช้างพักกินหญ้าคนก็กินข้าวนะครับ วันนี้กับการทำงานวันแรก ถึงจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมถึงจะไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะครับ ดีกว่าอยู่บ้านได้พาช้างมาเจอ อาหารใหม่ๆนะครับ ผมมากินข้าวเหนียวกินอะไรหลายๆอย่างกินกล้วยกินอ้อยนะครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมตอนพักนะครับ ผมนี่คือร่มไม้ของคำหมื่นอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่า อากาศร้อนๆในช่วงนี้ช้างเราจะไม่มีร่มนะครับ เราเลือกร่มไม้ที่ เย็นสบายนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คงจะเป็นพายุด้วยนะครับ พายุลมแรงนะครับ ผมตั้งแต่เมื่อคืนลมแรงมากเลยนะครับ นะครับบัวตองก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผม วันนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านบางส่วนบางตอนให้แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ